นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทานังสีลังปริจาคัง อาชวังมัทวังตปัง อักโกทังอวิหิงสัญจะ ขันตินจะอวิโรธนันตี บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสโนวาท ประกาศคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามสำเนาเขาธรรมเทศนา ในทศพิธราชธรรมกถา อันเป็นหลักธรรมกับนักปกครอง ซึ่งมีมาในมหาหังสชาดก พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย เพื่อเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญราศี เจริญศรัทธาปสาทะ แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้สนใจใคร่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่เวลา ก็แลในส่วนแห่งพระธรรมเทศนากับนักปกครอง โดยนำหลักทศพิธราชธรรม ซึ่งจะได้หยิบยกมาชี้แจงแสดงแก่สาธุชน มีเนื้อความดังจักได้วิสัชนา เพื่อเพิ่มพูนกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ แก่พุทธบริษัทผู้สนใจใคร่ในธรรมตามสมควรแก่เวลาแห่งธรรมว่าด้วยขันติ ความอดทนอดกลั้นสืบต่อไป ดำเนินความว่าคำว่าขันติในอรรถกถาให้ความหมายไว้ว่า ความเป็นผู้รู้จักยับยั้ง ชื่อว่าขันติ โดยในนี้ขันติธรรมได้แก่ ความที่บุคคลเป็นผู้ไม่หุนหันพลันแล่น รู้จักยับยั้ง สามารถหยุดและห้ามใจไว้ได้ ความมุ่งหมายแห่งราชธรรมข้อนี้ มีประสงค์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ นักปกครอง ผู้นำหมู่คณะ ผู้มีอำนาจวาสนาบารมี เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขุมรอบคอบ มีเหตุมีผล ไม่มุทะลุต่อสิ่งที่มากระทบ และปัญหาทั้งปวง เป็นคนเข้มแข็งทนทาน กล้าได้กล้าเสีย ในร่างกายของคนเรานี้ นอกจากจะมี ตา หู จมูก ปาก คอ มือ เท้า แขน ขา ดังที่เห็นกันอยู่แล้ว ยังมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่มองด้วยตาไม่เห็นสิ่งนั้นได้แก่ กำลังหรือแรงที่เรานิยมพูดกันว่าคนมีแรงไม่มีแรงหมดแรงอ่อนแรงเสียแรงหรือขอให้เขาช่วยเรียกว่าขอแรง นั่นแสดงว่าแรงเป็นของมีอยู่จริง และแรงนี้เป็นสิ่งที่เราอาศัยเรื่อยมาตั้งแต่เกิด อย่างน้อยที่สุดก็ใช้สูดลมหายใจ ใช้เดินใช้ทำงาน จนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ใช้แบกหามทำมาหากินแม้แก่เฒ่าชราแรงเหลือน้อยทำงานไม่ไหว ก็ยังต้องอาศัยแรงสำหรับเคี้ยวอาหารกลืนน้ำกลืนยา หรือพูดจาปราศัยกับผู้ที่อยู่รอบข้าง ที่สุดเมื่อหมดแรงทุกสิ่งทุกอย่างก็ถึงกาลที่จะพรากจากกันจึงถือว่าแรงเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งที่จำเป็นแก่ชีวิต มองลึกไปยิ่งกว่านั้นคือจิตใจ อันว่าจิตใจของคนเรานี้นอกจากจะมีคุณสมบัติหลายอย่างเช่นความเมตตากรุณาความฉลาดรอบรู้และอื่นๆแล้วยังมีสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือแรงใจซึ่งเราท่านทั้งหลายนิยมพูดกันโดยทั่วไปว่ากำลังใจ กำลังใจเป็นสิ่งที่จำเป็นมากและดูเหมือนว่าจะมากกว่ากำลังกายเสียด้วยซ้ำหากกำลังใจไม่มีเสียอย่างกำลังกายก็ลดน้อยถอยลงไปด้วย มีปัญหาว่าบ่อเกิดกำลังใจคืออะไรท่านก็เฉลยว่าได้แก่ขันติความอดทน คนมีขันติก็คือคนมีกำลังใจนั่นเอง หลักในการปฏิบัติธรรมของพระพุทธศาสนาตั้งแต่ขั้นโลกียะถึงขั้นโลกุตระ จักสำเร็จมรรคผลนิพพานได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยขันติธรรมทั้งสิ้น พระพุทธองค์ทรงย่นย่อลงแสดงไว้เป็นหลักปฏิบัติสำคัญแก่ พระภิกษุสามเณรพระราชามหากษัตริย์รัฐบาลทหารตำรวจตลอดถึงพ่อค้าประชาชนทุกระดับไว้ในโอวาทปาติโมกข์ว่าขันตีปรมังตโปตีติขา แปลว่าความอดทนอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง คำว่าอดหรือกั้นได้แก่ห้ามใจไว้ไม่ให้เป็นไปตามที่คิดหรือตามสิ่งที่ตนชอบเช่น มีใครให้สินบนเป็นแสนเป็นล้านซึ่งความจริงแม้จะอยากได้แต่ไม่รู้อำนาจแก่ความอยากสู้อดใจไว้ไม่รับ การเพลิดเพลินในการเล่นพนันในกามารมณ์มีคนบำเรอเอาใจมากๆแม้เราจะชอบแต่อดใจไว้ไม่ทำรวมคำว่าอดคือยั้งใจไว้ไม่ยอมทำในสิ่งไม่ดีที่ตนชอบ อาการอย่างนี้เรียกว่าอดกลั้น คำว่าทนหรือทานได้แก่ทนเผชิญกับสิ่งที่ตนไม่ชอบซึ่งมากระทบเพื่อยึดมั่นในทางดีเช่นทนแดดทนฝนทนหิวทนเหนื่อยทนหนาวทนต่อคำด่าว่าเสียดสีเป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าทนทาน ความอดกลั้นและความทนทานเวลาเราพูดเรามักนิยมพูดย่อๆว่าอดทน รวมทั้งอดทั้งทนเรียกว่าขันติ บุคคลผู้ใดต้องการขันติก็ต้องฝึกหัดอดหัดทนมากๆ หัดรักษาปกติภาวะของตนไว้ ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่งด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาหรือไม่พึงปรารถนาก็ตาม มีความมั่นคงหนักแน่นเหมือนแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ อะไรจะถมทับก็ทนได้ ไม่ทรุด ไม่สลาย ถ้าขาดขันติเสียแล้วจะไม่มีชิ้นงานใดในโลกสำเร็จขึ้นมาได้เลย เพราะขันติเป็นคุณธรรมสำหรับต่อต้านความท้อถอยหดหู่ เร่งเร้าให้เกิดความขยัน และทำให้เห็นอุปสรรคต่างๆ เป็นเครื่องท้าทายความสามารถ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าความสำเร็จของงานทุกชิ้นทั้งทางโลกและทางธรรม คืออนุสาวรีย์ของขันติทั้งสิ้น ขันติหรือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปอดทนนั้น แบ่งตามเหตุที่มากระทบได้4ประเภทคือ 1. ทนต่อความลำบากตรากตรำ เป็นการอดทนต่อสภาพธรรมชาติดินฟ้าอากาศ จะหนาวจะร้อนฝนตกแดดออกก็ทนได้ ทำงานเรื่อยไปจนกว่าจะสำเร็จผล 2. อดทนต่อทุกขเวทนา เป็นการอดทนต่อโรคาพาธ การเจ็บไข้ได้ป่วย ความปวดเมื่อย ความไม่สบายกายของเราเอง 3. อดทนต่อความเจ็บใจ เป็นการอดทนต่อการล่วงเกินของผู้อื่น ทั้งการกระทำและคำพูด รักษาความปกติมั่นคงของใจไว้ไม่ให้เศร้าหมอง 4. อดทนต่ออำนาจกิเลส เป็นการอดทนต่ออารมณ์อันน่าใคร่ น่าเพลิดเพลินใจ อดทนต่อสิ่งที่เราอยากทำแต่ไม่สมควรทำ ซึ่งข้อนี้ออกจะปฏิบัติยากกว่าทุกข้อ แต่อยู่ในวิสัยที่เราท่านทั้งหลายจะพึงปฏิบัติได้ แม้หากผู้ใดปฏิบัติได้ ผู้นั้นจักได้รับความสุขตามปรารถนาดังพระบาลีว่า ขันติหิตะสุขาวหา ขันติธรรมนำสุขมาให้ หรือขันติสาหสวารณา ขันติย่อมห้ามไว้ได้ซึ่งความหุนหัน ขันติพลังยะวตีนัง ขันติเป็นกำลังของนักปฏิบัติ มนาโปโหติขันติโก ผู้มีขันติย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนทั้งหลาย ที่อาตมานำกล่าวมานั้นคือสิ่งที่เราต้องเข้าไปอดทน นอกจากนี้ยังมีลักษณะในเชิงปฏิบัติของความอดทนอีก เช่น 1. อดทนด้วยการถอนตัวหลีกเลี่ยงจากความชั่วร้ายทั้งหลาย 2. อดทนด้วยการทำความดีต่อไปไม่หยุดยั้ง 3. อดทนด้วยการรักษาน้ำใจไว้ไม่ให้เศร้าหมอง บางคนขี้เกียจทำงานมีนิสัยเกะกะเกเร พอมีผู้ว่ากล่าวตักเตือนก็เฉยเสีย แล้วบอกว่าตนกำลังบำเพ็ญขันติบารมี อย่างนี้เป็นการเข้าใจผิด ไม่ถูกกับเป้าหมายแห่งธรรม หรือบางบุคคล เช่น พวกที่จน ก็ทนจนต่อไป ไม่ขวนขวายทำงาน จัดเป็นพวกตายด้าน พวกที่โง่ก็ทนโง่ต่อไป ใครสอนก็ไม่ฟัง สั่งก็ไม่เชื่อ จัดเป็นพวกดื้อด้าน พวกที่ชั่วแล้วก็ชั่วอีก ใครห้ามก็ไม่ฟัง ใครยั้งก็ไม่หยุด จัดเป็นพวกดื้อดึง ไม่พัฒนา หาความเจริญก้าวหน้าไม่ได้ นี่เป็นพวกที่ใช้ขันติ ใช้ความอดทนผิดหลักผิดธรรม ผิดกรณี ลักษณะที่สำคัญยิ่งของขันติคือ ตลอดเวลาที่อดทนอยู่นั้น จะต้องมีจิตใจผ่องใส ไม่เศร้าหมอง และทนอยู่ในทำนองคลองธรรม ท่านสาธุชนทั้งหลาย หากผู้ใดไม่ปฏิบัติตามราชธรรม หรือปฏิบัติผิดความหมายของธรรมแล้ว นอกจากจะไม่ได้ประโยชน์จากขันติ ยังอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อการปกครอง การอยู่ร่วมกัน กิจการงานที่ทำทั้งในระบบครอบครัว ถึงสังคมประเทศชาติได้ ฉะนั้นผู้ใดสามารถรักษาและปฏิบัติได้ นับว่าเป็นยอดนักปกครอง นักปฏิบัติ นักบริหาร และนักบริการทั่วไป มีข้อสงสัยว่าทำอย่างไรเราจึงจะสามารถเป็นผู้มีคุณธรรมข้อนี้ได้ อันนี้ทางพระศาสนากำหนดไว้ว่าจะต้องมีการปลูกฝังและฝึกให้มีขึ้นภายในจิตใจ ฝึกหรือปลูกฝังนั้นมีหลายวิธีด้วยกัน เช่น 1. ต้องคำนึงถึงหิริโอตตัปปะให้มาก หัดเป็นผู้ละอายต่อความชั่วและเกรงกลัวต่อผลของบาป เมื่อมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปอย่างเต็มที่ ความอดทนอดกลั้นย่อมเกิดขึ้น 2. ต้องรู้จักเชิดอารมณ์ที่มากระทบนั้นให้สูงขึ้น คือ นึกหรือทำใจว่าที่เขาทำกับเราอย่างนั้น หรือที่เป็นอย่างนั้นดีแล้ว เช่น เขาด่าก็นึกเสียว่าดีกว่าเขาตี เขาตีก็นึกเสียว่าดีกว่าเขาฆ่า เป็นต้น 3. ต้องฝึกสมาธิมากๆ เพราะทั้งขันติและสมาธิเป็นคุณธรรมที่เกื้อหนุนกัน ขันติจะดีต้องมีสมาธิรองรับ สมาธิจะก้าวหน้าก็ต้องมีขันติเป็นพื้นฐาน ขันติอุปมาเหมือนมือซ้าย สมาธิอุปมาเหมือนมือขวา ถ้าเราจะล้างจะทำความสะอาดมือ มือทั้งสองข้างจะต้องช่วยกันล้าง จึงจะสะอาดดี นี่เป็นวิธีฝึกให้มีความอดทน แต่การจะทำอะไรก็ตาม อยู่ๆ เราจะทำเลยทีเดียวไม่ได้ ต้องมีการเตรียมเสียก่อน การเตรียมเป็นความไม่ประมาท ป้องกันความผิดพลาด ดังโบราณท่านกล่าวไว้ว่า จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะทำงานก็ต้องเตรียมคน จะทำบุญทำกุศล ก็ต้องเตรียมตนเตรียมใจ แม้การเตรียมตัวเพื่ออดทนก็เช่นเดียวกัน ท่านให้ตั้งกรรมฐานไว้ก่อน คำว่ากรรมฐานแปลตรงตัวคือฐานของกรรม แปลเอาความได้แก่ ที่รองรับการกระทำ เพราะกรรมแปลว่าการกระทำ ฐานแปลว่าที่รองรับ นำมาสนธิกันเป็นกรรมฐาน และกรรมฐานนี้เป็นงานของใจที่สำคัญและควรมีประจำใจ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า พุทธานุสติเมตตาจะอสุภังมรณสติ อิจจิมาจตุรารักขากาตภาจะวิปัสสนา แปลใจความว่าพุทธานุสติหนึ่ง เมตตาหนึ่ง อสุภะหนึ่ง มรณสติหนึ่ง ทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่าอารักขกรรมฐาน ควรกระทำให้แจ้ง พูดถึงเรื่องกรรมฐานนั้นมีถึง 40 อย่าง แต่ในที่นี้จักได้ยกมาแสดงเท่าที่จำเป็นเพียง 4 อย่าง หรือ 4 ฐาน คือ 1. พุทธานุสติ สำหรับจัดการอารมณ์ประเภทสับสน ยุ่งเหยิงวุ่นวาย 2. เมตตา สำหรับจัดการอารมณ์ประเภทแผดเผา เช่น ถูกริษยา เสียดแทงใจ 3. อสุภะ สำหรับจัดการกับความรักใคร่ เช่น ความรักที่กลายเป็นความลุ่มหลง สลัดตัดไม่ขาด 4. มรณสติ สำหรับจัดการอารมณ์ทั้งปวง ผู้ใดเมื่อมีเรื่องจะต้องอดทนเกิดขึ้น หากเห็นว่าทนไม่ไหว ท่านให้จับฐานใดฐานหนึ่งขึ้นมาพิจารณา จนสามารถทำใจให้สงบราบเรียบได้ แม้ตกอยู่ในมรสุมร้าย เช่น ถูกด่าถูกว่าก็มิเป็นอันตราย กินได้นอนหลับตามปกติ เข้าลักษณะที่ว่ายิ้มได้เมื่อภัยมา ไม่โศกาเมื่อภัยมี องค์สมเด็จพระบรมศาสดากว่าที่พระองค์จะบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้นั้น พระองค์ต้องใช้ขันติธรรม ความอดทนในการบำเพ็ญเพียรถึง 6 ปี หากพระองค์ขาดขันติเสียก่อนที่จะบรรลุก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลกได้ แม้องค์พระประมุขของชาติคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ก็ทรงใช้ราชธรรมข้อนี้เป็นหลักปฏิบัติในการปกครองหมู่อาณาประชาราษฎร์ได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้าเช่นเดียวกัน ฉะนั้นหากผู้ใดได้น้อมนำเอาราชธรรมข้อนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้รับประโยชน์สุขมากมายหลายสถานเช่น 1. ทำให้กุศลธรรมทุกชนิดเจริญขึ้นได้ 2. ทำให้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รักของคนทั้งหลาย 3. ทำให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกสถาน 4. ชื่อว่าได้เครื่องประดับอันประเสริฐของนักปราชญ์ 5. ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็วพลัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนเราแม้กำลังทรัพย์ กำลังความรู้ กำลังความสามารถจะยังน้อย แต่ถ้ามีความอดทนแล้ว ย่อมสามารถฟันฝ่าอุปสรรค จนประสบความสำเร็จในชีวิตได้สมปรารถนาทุกประการ เพราะฉะนั้นขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้สดับ พระธรรมเทศนามา จงได้น้อมนำเอาหลักทศพิธราชธรรมไปเป็นหลักปฏิบัติเพื่อเป็นนักปกครองหรือผู้นำที่ดี จักได้เป็นสง่าราศีแก่วงศ์ตระกูลแก่ประเทศชาติ พระศาสนา อีกทั้งจะสามารถยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้ใต้บังคับบัญชา ให้สามัคคีปรองดองรักใคร่ให้เกียรติกันและกันสืบไป ในที่สุดนี้ แห่งพระธรรมเทศนานี้ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลซึ่งสาธุชนได้บำเพ็ญมาขอจงเป็นตบะ เดชะดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายปราศจากโรคาพาธ ภัยพิบัติ อุปัทวันตราย จงประสบแต่สิ่งที่พึงประสงค์จำนงหมาย มีลาภ ยศ สรรเสริญ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ตลอดกาลแห่งชีวิตของทุกๆท่าน ทุกๆคนเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้